สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องณดามาตามพระอาจารย์วัดป่าพี่น้อง งวดที่แล้วเข้าหกสามตรงๆงวดนี้ให้มาแล้วพี่น้องสามตัวหางเดียวพี่น้องเฮากับรับชมรับฟังเลยค่ะคนใดตัวใดไปเลยค่ะ
หลังจากสัมภาษณ์กับอาจารย์ตะกี้นี่ เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาร่วมสร้างศาลาการประเรียนเพิ่นโชคดีนำเอ่อเลขสร้างวัดของหลวงตา เพิ่นก็เลยโอนมาเพราะว่านนทิยาโทรสัมภาษณ์อาจารย์แล้วนนทิยาก็เลยขอตั้งกล้องน้อยนึงเอ่อคุณ
ครับ ครับผม
วันคุณวันนิพาพรหมจักรเพิ่นโอนมาเก้าร้อยร่วมสร้างศาลาการประเรียนหลังจากวางสายกับอาจารย์แล้วเดี๋ยวนนทิยาจะโอนต่อโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อค่ะอาจารย์
ครับครับสาธุครับก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะครับเนาะ
ค่ะคุณวันนิพา
ครับขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับเด้อครับขอให้
คุณวันนิพา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับเนาะ
ค่ะวันนิพาพรหมจักรค่ะโมทนาบุญด้วยค่ะ
ผม ขอบคุณ ครับขอบคุณเอ่อสายบุญเนาะคุณนนทิยาเพิ่นก็ครับอ่าเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงค่ะโชคดีอยู่บ่ค่ะ
การได้ครึ่งหนึงครับผม
โอ้ยแถวบ้านนนทิยาจ่ายเครื่องที่ขาประจำเคยซื้อเพิ่นจ่ายเครื่องบ่ได้ซื้อเลยเลขหกสามสามหก
ครับแม่นแม่นครับ เลขหกสามมันหนึ่งเลขอันเนาะ
ค่ะอันอันทั่วไทยล่ะค่ะหกสามสามหก
เออ เสียดายแต่เสียดายสามตัวอยู่หามากอะถ้าเป็นเก้ามากก็สิไข่อยู่
แม่นค่ะคันคันเป็นเก้าก็สิได้โตดอยู่
สามตัวก็สิได้ ครับก็สิได้โจทย์อยู่ครับ
เลขหลวงตาเลขสร้างวัดนี่มันความเป็นจริงมันเป็นเลขฝันของหลวงตาหรือเลขจั่งใดก็ค่ะอาจารย์มื้อนั้นถามแล้วก็ลืม
ครับ เป็นเลขกันเพิ่นนั่งเอาไหมครับ
อืมเลขนาง
อืม เด็กๆนั่งเอา
เลขนาง
ครับเลขนิมิตนะครับ
เลขหลวงตา
ครับ
เลขสร้างวัด
กับกับบวกกันครับเลขเลขฝันเพิ่นนำมันนะแบบเอ่อมีผู้มาบอกไม่หยังนำสิเขียนให้นำสินะครับ
เอ่อเลข เลขหลวงตาเลขสร้างวัดงวดนี้เพิ่นปล่อยต่องวดเลยบ่ค่ะ
ครับ ครับผมผมไปวัดมาเพิ่นให้เพิ่นนั่งเพิ่นปล่อยต่องวดเลยครับงวดนี้เพิ่นให้ไปไปว่างั้นมันก็เข้าหกสามเพิ่นว่าให้บ้านเพิ่นก็ซื้อบ่ได้
อืม แม่นค่ะบ่มีผู้ใดซื้อได้เลขอั้น
ครับ ครับแล้วมันก็เลยว่าอั่น
ก็เลยจะปล่อยเร็วแม่นบ่ค่ะ
สิให้ก่อนลองเบิ่ง ครับเพิ่นสิให้เร็วลองเบิ่งให้ไป
อื
หาลอตเตอรี่หาให้ซื้อหยังไว้เนาะครับเนาะ
ม ให้ซื้อได้เสียดายอยู่เลขเลขมันมีแค่
ครับแต่ผมผมส่งผมอ่าผมส่งไปให้ผมลืมเอาเลขล่างให้นำ
ค่ะ
ครับเพิ่นให้เลขล่างมานำอยู่
อืมงวดที่ผ่านมาเลขล่างบ่เข้าเข้าแต่บน
ครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นกับเพิ่นก็มีสูตรแหม
อื
ครับ
ม
เพราะว่าเลขเลขเอ่อเลขนางเพิ่นน่ะคันเพิ่นว่าคันมันชนสูตรสี่คือจังว่าหันเพิ่นก็เพิ่นมักสามเพิ่นก็ก็เลยนั่งได้ก็เป็นเป็นหกหกเก้าสามเนาะ
ค่ะ
ครับมันก็ตรงกันอยู่คันมันตรงกันเพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจงวดนี้คือกันเพิ่นว่า
วันนี้ก็ตรงกันแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ ครับครับแม่นครับเด็กนั่งเพิ่นนั่งเบิ่งแล้วเพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็คำนวณออกมันก็มันตรงกันครับงวดนี้
อ๋อ ถ้าเลขตรงกันนี่เปอร์เซ็นต์เข้ามีเลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นแม่นครับเพิ่นก็เลยให้ให้ให้มาก่อนเลยครับผม
เพิ่นให้มื้อ
เอางวดงวดนี้นะครับเพิ่นเพิ่นให้มาอั่นเน้นเลยเด้อครับเน้นบนหกหกศูนย์ห้าครับ
ค่ะ หกศูนย์ห้า
ครับตัวเดียวตัวตัวเน้นคักๆคือศูนย์ห้า
ตัดหกศูนย์
ครับ ครับผม
หกห้า แล้วก็ศูนย์ห้า
ครับถูก แม่นแม่นครับ
ตัวเน้นนี่คือศูนย์ห้าแม่นบ่ค่ะ
ครับครับแต่ว่าก็คือว่าหันละหกหกสามผ่านมานำกันหมดเฮาก็ติดไว้นำแน่นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ข้างล่างเพิ่นให้ตัวใดค่ะอาจารย์
ข้างล่างเพิ่นให้ตัวเดียวนะครับตัวเดียวเลยคือเก้าสามครับ
เก้าสามล่าง
ครับ
สามโตหกศูนย์ห้า เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้กันเก้าศูนย์ห้าแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ เลขเลขเก้าศูนย์ห้าเป็นเลขขามเสียนมันมา
อ๋อ
อ๋อได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ครับเลขตัวนี้แต่ว่าไอ้ถ้าเก้าถ้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าน่ะมาบ่ได้แต่ว่าเก้าศูนย์ห้าก็ก็กันไว้จักหน่อยก็ได้ครับผมถ้าเทียหกเป็นเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเอามันมาเนาะ เอฟ ซี งวดนี้ก็ลองลองเบิ่งตาม
ค่ะ ปล่อย ปล่อยเร็วน่าจะซื้อได้
เป็น
สรุปว่าแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่างวดวันที่
ครับ
หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปด เป็นเลขหลวงตาหลวงเลขหลวงตาเลขสร้างวัด
ครับ
เป็นหกศูนย์ห้า นนทิยาเขียนกันเก้าศูนย์ห้าเลขสามตัวหกศูนย์ห้าตัดให้หกศูนย์ หกห้าศูนย์ห้าตัวเน้นคือเน้นศูนย์ห้าบน ข้างล่างมาหางเดียวคือเก้าสามตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับแม่นครับ
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นเน้นบนแม่นบ่ค่ะ
อ่า ติด ครับ ครับผมอ่าสุดสุดนั้นคือเล่นบนเลยเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจได้ครับงวดนี้เพิ่นว่าซื้อให้นำแหน่เพิ่นว่าบอกทาง เอฟ ซี เพิ่นซื้อนำแหน่เด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
ฝากฝากนะเพิ่นมั่นใจนะครับงวดนี้ลองเบิ่ง
เน้น มั่นใจบน
ครับ ครับ
งวดที่ผ่านมานี่ คนซื้อเป็นมันก็หมุนสามหมุนหกกลับเนาะ ให้หกเก้า
ครับแม่นแม่น
หกเก้าสามมันออก มันออกหกสาม ปล่อยต่องวดเลย จะจะมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะหลวงตาเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายให้บ่
ครับ เอ่อก็น่าจะมีอยู่ครับเพิ่นว่าก็เอาชุดนี้ล่ะไปลองเบิ่งก่อนเพิ่นว่าครับก็อาจจะมีเพิ่นเทียบเพิ่นเพิ่นฝันเพิ่นนิมิตอีกเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะฝันประกอบตัวเลข อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะ
ติดไว้ครับผม ครับติดติดไว้โลดหกห้าหรือศูนย์หรือศูนย์หกจังซี่เราก็ติดไว้นำ
ค่ะตัดให้แล้วทั้งหก
เลขครับ
หกศูนย์หกห้า
ครับ
เน้นศูนย์ห้าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับผมสวัสดีครับ
นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่าจะให้เปรียบเทียบงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานี่ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะนะคะ นนทิยาตัดให้หกหกเก้าหกสามเก้าสามนะคะ นะคะเลขก็ออกหกสามนะคะ ข้างล่างเพิ่นให้แปดเจ็ดแปดห้านะคะ นะคะ
เลขเพิ่นก็ถือว่าบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ
เป็น บ่หลายเป็นเลขหลวงตาเลขสร้างวัดให้นนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่าเป็น
อืม บนล่างเลย
เป็นสะพานบุญให้นะคะสำหรับงวดนี้มันมา หางเดียวคือหกศูนย์ห้านะคะเลขสามโต หกศูนย์ห้าก็ตัดให้กันกันเก้าศูนย์ห้าตัดให้หกศูนย์หกห้า ศูนย์ห้าเป็นตัวเน้นเน้นบนนะคะข้างล่างมาหางเดียวคือเก้าสามนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทาง ของหลวงตาเลขสร้างวัดนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่าเลขหลวงตาเลขสร้างวัดนะคะ